ดวงชะตารายวัน วันที่ 28 ธันวาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิด วันพุธ กลางวันและกลางคืน ภาพรวม วันนี้เป็นวันแห่งการสื่อสารและสติปัญญาของคุณ เหมาะอย่างยิ่งกับการเจรจา ค้าขาย การเขียน หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไอเดียความคิดสร้างสรรค์จะพรั่งพรู สามารถนำไปต่อยอดเป็นธุรกิจ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆได้ การประสานงานต่างๆ จะเป็นไปอย่างราบรื่น การงานโดดเด่นที่สุดในเรื่องการสื่อสาร การนำเสนอผลงาน การสอบสัมภาษณ์ หรือการปิดการขาย จะทำได้ดีเป็นพิเศษ มีโอกาสได้รับงานเสริมที่เกี่ยวข้องกับการพูด การเขียน หรือการเป็นนายหน้า การประสานงานที่ติดขัด จะถูกแก้ไขได้ด้วยคำพูดของคุณ การเงิน รายรับมีโอกาสเข้ามาจากหลายทาง โดยเฉพาะรายได้ที่มาจากคำพูด การเจรจา หรือค่านายหน้า การติดต่อเรื่องผลประโยชน์ทางธุรกิจจะสำเร็จด้วยดี แต่ก็มีเกณฑ์ใช้จ่ายเงินไปกับการซื้อหนังสือ คอร์สเรียน หรือการเดินทางระยะสั้น ความรัก คนโสด คุณจะมีเสน่ห์จากการพูดคุย อาจมีคนเข้ามาทำความรู้จักหลายคนในเวลาไล่เลี่ยกัน แต่ส่วนใหญ่ยังเป็นลักษณะเพื่อนคุยแก้เหงา ยังไม่เจอคนที่จริงจังในความสัมพันธ์ คนมีคู่ เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพูดคุยปรับความเข้าใจกันในเรื่องที่เคยค้างคาใจ ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น มีการวางแผนอนาคตร่วมกันมากขึ้น สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมแข็งแรงดี แต่ต้องระวังเรื่องระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้ หรืออาการเจ็บคอ เนื่องจากอาจต้องใช้เสียงในการสื่อสารมากเป็นพิเศษ สุขภาพใจแจ่มใสดี แต่ระวังความคิดที่ฟุ้งซ่านเกินไปจนนอนไม่หลับ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือการรับข้อมูลมากเกินไปจนสับสน หรือการรับปากคนอื่นมากเกินไปจนทำไม่ไหว และต้องระวังเอกสารสัญญาผิดพลาด คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน จดจ่อทีละเรื่อง ทำงานให้เสร็จเป็นอย่างๆไป หากมีการตกลงสำคัญ ควรทำเป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อป้องกันความสับสน การเงิน วางแผนการใช้จ่ายให้ดี แม้จะหาเงินได้คล่อง แต่ก็อาจรั่วไหลได้ง่าย ความรัก คนโสด ชัดเจนกับคนที่เข้ามาคุยว่า ให้สถานะได้แค่ไหน